สวัสดีครับ วันนี้เรามาทดสอบยกก่อนส่งงานนะฮะที่หนีบ3ชั้น งานตัวนี้จะส่งร้าน1วัสดุนะครับ อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัยนะยกครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบยกก่อนส่งงานให้ลูกค้าดูทุกเจ้านะฮะ เพื่อเป็นหลักฐานว่างานเราใช้ได้จริงนะฮะ ดูใต้ท้องเรียบๆนะฮะ เรามา2ตัวนะครับวันนี้งานตัวนี้จะส่งอำเภอเรณูนครนะฮะสีแดงเนี่ย งานสวยๆนะฮะสนใจติดต่อได้ที่เพจที่นี่บล็อกบายคำพันธ์เสาปูนนะครับ
ไม่ได้ลายเก่านะ
เบอร์โทร 0612975563 นะฮะ เราจะอัปเดตผลงาน ช่วงส่งงานทุกครั้งนะฮะ โอเคฮะ ผ่านนะฮะ สนใจติดต่อได้นะฮะ ตัวช่วยดีๆในการส่งบล็อกครับ